สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง MIKARI นะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาสอนเอาคา ฮาคิแล้วก็เก็บโปะนะครับ เดี๋ยว เก็บโปะก็อยู่เกาะนี้นะ ปึ๊บปึ๊บไปหลังเกาะ โขดหินตรงนี้นะครับ ราคาก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทใช่หนึ่งหมื่นบาท ต่อไป ก็คือ เดี๋ยวสอนด้วยปึ๊บ เดี๋ยวผมจะสอนเอาเผาด้วยนะครับ มันเอาจากไหน เผาเนี่ยหาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เผามันอยู่เกาะเดียวกันกับฮาคีนะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยน่านไงไอ้เหี้ยโอ้ สงสัย โอ้ อุ้ยเอา โอ้ แป๊บนึงเอา โอเคมาละ โอเคซื้อเรือไปก่อน โอเคครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเป็นนึงนึง เรือช้าว่ะ ช้าชิบหาย ช้าจังเลย ช้าจังช้ามาก บอกเลยนะครับ ต้องซื้อเก็บโปะก่อนนะครับ ถึงจะได้เอ่อถึงจะซื้อฮาคิได้ใช่ ไม่ใช่ไปแบบ มีฮาคิแล้วไปซื้อเก็บโปะนะอันนี้ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าแล้วแต่คนเลยครับ ต่อไป นี่นะ อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึง อุ๊ยไอ้เหี้ย โอเคมาละ นี่นะครับเก็บโปะก็จะอยู่ตรงต้นนี้เลย ขึ้นไปขึ้นไปเอ๊ะฮาคิสี่ เก็บหนึ่งรอเก็บโปะคูดาวผมขอไปไอ้นี่สอน ไอ้นี่ก่อน มันน่าจะอยู่หลังก่อนนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าอ๋อนี่ไงนี่ไงฮะ นี่ไงปึ๊บ กด ดูนะ มันจะใช้หนึ่งร้อยเจมครับ กดไป ผมได้เผา เผา เผาอะไร เผา เผ่ามนุษย์ครับ ถ้าได้เผ่ามนุษย์เงือกนี่ผมจะดีใจมาก อุ้ยทุกคนผมจะแตก โอ้นี่ไงมาแล้วฮะ โอ้เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอตัดไปตอนที่ไปซื้อฮาคิเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนเราก็ได้มาถึงที่ซื้อฮาคิแล้วนะครับก็นี่เลย แล้ววิธีเปิดฮาคิในมือถือก็นี่เห็นโอ้ยเหี้ยมึงทักมาฟังนี่นะครับก็เห็นปุ่มตรงนี้ไหมก็ กดปิดไปก่อน มันก็จะปิดกดเปิดมันก็จะเปิดให้ เดี๋ยว ก่อนจบคลิปก็ ขอไป สุ่มอีกแล้วกัน ปิดคลิป ใช่ปิดคลิป โอเค ทิ้งได้ผล เออ อะ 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 what the the what the เดือ โอ้โห โคตรเกลือไอสัตว์ ได้มนุษย์ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อน